กลับวันไหนครับกลับวันที่24นะครับ มีใครรู้ไหมว่าลิเวอร์พูลมีอะไรให้เที่ยวมั่ง มีใครรู้ไหมครับ อังกฤษกี่องศาประมาณ15-16 องศาครับสบายๆนะ เน็ตไม่ดีครับ มีอะไรบ้างลิเวอร์พูล ค้างไหม สวัสดีครับ ไม่รู้ไปไหนดีแวะมาอะไร เนี่ยแจ็คอยู่นี่ โอเคแวะมาทักทายนะครับเน็ตไม่ดี บ๊ายบายนะครับ กระตุกใช่ป่ะกระตุก บาย